สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับ วันนี้จะพามาดูระบบไฟสำรองนะครับ ในขณะที่เราแคมปิ้งเราเดินทางนะครับ ก็จะมีระบบไฟสำรองที่เราทำขึ้นกันมาเอง ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับ ท่านใดที่จะหาระบบไฟสำรองที่ ไม่ยุ่งยากและราคาไม่แพงมากนะครับ ก็เริ่มจากแบตเตอรี่ นี่ครับ อาจจะมีแบตเตอรี่สำรองที่เป็นแบบมือสอง แต่ว่าแนะนำว่าควรเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ อันนี้ นะฮะ แบตเตอรี่ทั่วๆไปแต่ว่าควรเป็นแบตเตอรี่แห้ง เราก็จะเดินสาย นี่ สายไฟมาจากตัวรถยนต์เลย แล้วก็มาเข้าตัว control ตัวนี้คือตัว control ตัว control ตัวนี้ก็จะเข้าช่องชาร์จโซลาร์เซลล์ปกติ แล้วก็ต่อขั้วแบต อันนี้ขั้วแบต อันนี้ขั้วโซลาร์เซลล์ อันนี้ขั้วมาใช้งานนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็จะใช้งานกับตู้เย็นเนี่ยเดินสายมาใช้กับตู้เย็น นี่ครับ ตู้เย็นอันนี้ยังทำงานอยู่นะครับที่-1 องศาเดี๋ยวไปดูข้างในตู้เย็น ก็แช่ผักแช่หมู ช่องนู้นช่องที่มีถุงก็แช่ผัก ช่องด้านล่างก็แช่หมูนะครับ ตัวนี้ใช้กับตู้เย็นได้สบาย หรือจะใช้ไฟแสงสว่างไฟอื่นๆก็สามารถใช้ได้ นะครับ ก็เดินจากตรงนี้ ที่อยู่ด้านในรถเนี่ย ตรงนี้ผมเดินมาจากด้านหน้าก็คือต่อจากแบตเตอรี่เราเลย เดินสายผ่านคัสซีมา ครับสายขนาด 2.5 สายกลมนะฮะ แล้วก็ใช้ control ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ตัวหนึ่งอันนี้ใช้กับตู้เย็นนี้สบายเหลือเฟือครับ หรือจะมีอินเวอร์เตอร์ ถ้าใครมีอินเวอร์เตอร์ก็ เอามาติดตั้งนี่ผมเดินมาจากตรงนี้ใต้คัสซี เดินมาจากข้างหน้ารถเลยครับ จำมาจากแบต ด้านหน้านี่นะครับ จำมาด้านแบตด้านหน้าแล้วก็เดินใต้คัสซีมาเรื่อยๆใต้คัสซีมา เลาะมาเรื่อยๆครับเลาะมาเรื่อยๆแล้วก็มาออก นี่ฮะด้านหลังด้านล่าง ฮะเห็นสายดำๆไหมครับ ตรงนั้นสายดำๆแล้วก็ขึ้นมา ออกตรงนี้ เวลาวิ่งไประบบชาร์จเนี่ย เราเสียบไว้ตลอดได้เลย เวลาเราใช้มันจะตัดตัว control ตัวนี้มันจะตัดนะครับ ตัดไม่ให้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลูกข้างหน้า แต่เวลาที่เรา สตาร์ท มันก็จะ ชาร์จอัตโนมัตินะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ที่ หาแบตเตอรี่สำรองก็ ตัวนี้สบายๆ แบตมือสองก็ไม่แพงครับ ลูกละ 2,000 3,000 อันนี้เป็นแบตขนาด 100 แอมป์นะครับ แบตมือสองขนาด 100 แอมป์ ก็ใช้ได้สบายนะครับ ก็ลองไปดัดแปลงใช้กันดูนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ